Action
ณ อาณาจักรที่รุ่งเรืองแห่งหนึ่ง มีพระราชา พระราชินี และชาวบ้านอาศัยอยู่ร่วมกัน ในวันหนึ่ง พระราชาทรงมอบหน้าที่ให้ขุนนางไปดูชาวบ้านที่กำลังขนของอยู่อย่างเหน็ดเหนื่อย
เฮ้ยพวกเจ้าอ่ะ เป็นแค่ขุนเป็นแค่ทาสและสามัญชนธรรมดา ก็ทำงานไปสิมันนั่งพักผ่อนอะไรกันอยู่แบบนี้
ใช่ ใครบอกให้พวกเจ้ามาอู้งานได้ ลุกขึ้นไปทำงานเดี๋ยวนี้
ไอ้ผู้หญิงไม่ตรง
โธ่ท่านขุนนาง นี่ก็ถึงเวลาพักของพวกข้าแล้ว ทำไมข้าจะพักบ้างไม่ได้
นี่เจ้าอ่ะเป็นแค่สามัญชนอ่ะมากล้าต่อปากต่อคำกับข้ากันเหรอ
ใช่ พวกเจ้าน่ะ เป็นได้แค่ทาสของราชาเท่านั้นแหละ อย่าเรียกมาเถียงกับพวกข้า
ขอโทษครับขอรับขอรับขอรับครับ
ตากล้องอยู่ไหน อันนั้นวิดีโอกูหมายถึงให้ตัวแทนถ่ายรูป
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ต้องลุกขึ้นไปทำงานทั้งที่ตัวเองเหนื่อยล้า เวลาถัดมาขุนนางและคนสนิทได้วางแผนที่จะกลั่นแกล้งชาวบ้านให้หนักขึ้น
นี่ข้าว่านะไอ้พวกนั่นอ่ะสบายเกินไปทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็พักผ่อนซะแล้ว
ใช่เลยล่ะ ข้าเห็นด้วย ข้าว่าพวกเราควรเพิ่มงานให้พวกมันเป็นเท่าตัวเลยดีกว่า
งั้นข้าคิดว่าให้พวกมันอ่ะทำงานจนตายเลยก็ได้
วันต่อมาพระราชาก็ได้มอบหน้าที่ให้ขุนนางมาดูงานอีกเช่นเคย
เจ้าน่ะมานี่สิ วันนี้น่ะไปดูแลชาวบ้านให้ดีเหมือนเคยนะ
ได้ขอรับท่านราชา
นักเรียนอย่าลืมตังถ่ายต้องวิดีโอ
เมื่อมาถึงขุนนางก็ได้ใช้งานชาวบ้านหนักขึ้นเพราะอยากกลั่นแกล้งชาวบ้าน
นี่พวกเจ้าแหละเนี่ยถ้าวันนี้ใครอู้งานแล้วนะข้าจะสั่งทำให้พวกเจ้าทำงานอะจนตายไปเลย
ใช่ ระวังไว้ให้ดีล่ะ
ในขณะที่ชาวบ้านกำลังทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ขุนนางและคนสนิทกลับนั่งเมินเฉยและไม่สนใจงานที่พระราชามอบหมายไว้เลย พระราชาและพระราชินีเดินผ่านมา ก็ได้เห็นขุนนางทั้งสองที่กำลังนั่งเมินเฉยไม่สนใจงานที่มอบหมาย
นี่พวกเจ้ามานี่สิ
ขอรับท่านราชา
นี่มันอะไรกันทำไมถึงปล่อยให้ชาวบ้านทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยและพวกเจ้าแต่นั่งสบาย
เพราะพวกข้ามียศสูงกว่าพวกมันยังไงขอรับท่านราชา พวกมันน่ะเป็นได้แค่คนที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ขอรับ พวกมันเลยต้องทำงานหนักกว่าพวกข้าขอรับ
ใช่แล้วท่านราชาไอ้พวกเนี่ยมันก็แค่พวกสามัญชนที่ต้องใช้แรงงาน พวกข้าน่ะเป็นถึงขุนนางแค่อยู่สบายไปก็พอแล้วครับท่าน
ไหนพวกเจ้าลองเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ข้าฟังหน่อยสิ
พวกข้าโดนขุนนางกลั่นแกล้ง ข้าวปลาอาหารก็ยังไม่ได้กินเลยขอรับ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ไม่ครับท่านราชาไอ้พวกเนี่ยมันใส่ร้ายข้าท่านอย่าไปเชื่อมันสิ
ใช่ขอรับ พวกมันใส่ร้ายพวกข้าขอรับ
ไม่จริงขอรับ
ไม่จริง
พวกมันโกหกขอรับ
ไม่ครับท่านราชาอย่าไปเชื่อพวกมันดูหน้าพวกมันสิทำอย่างเงี้ยโกหกชัดๆเลย
ตอนนี้ข้าเห็นกันอยู่คาตา
ใช่ถึงพวกชาวบ้านจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือฐานะที่ดีเหมือนพวกเรา พวกเราก็ไม่ควรไปดูถูกหรือกดขี่เขา เพราะว่าพวกเรามีสิทธิมนุษย์เท่าเทียมกัน
พวกเจ้าจะเอาความหรือไม่
พวกข้าไม่ได้โกรธหรือเกลียดแค้นท่านแต่อย่างใด พวกข้าแค่อยากบอกให้รู้ว่าข้าก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเขา ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ในสังคมนี้ไม่มีใครควรเหยียดใครทั้งสิ้น
เอาละเอาละข้าเข้าใจแล้ว แต่สิ่งที่พวกเจ้ากระทำลงไปนั้นก็เกินกว่าที่จะให้อภัย ลุกได้20
ขอรับท่านราชา
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20
ต่อจากนี้ข้าจะถอดยศพวกเจ้าให้เป็นสามัญชนธรรมดา
อย่าเลยนะครับท่านราชา
จริงครับท่านข้าผิดไปแล้ว
เจ้าไม่มีสิทธิ์เถียง
หลังจากนั้นขุนนางและคนสนิทจึงรู้สึกผิดจึงกล่าวขอโทษชาวบ้าน
เออ
พวกข้าขอโทษที่พวกข้าเคยเหยียดพวกเจ้า
ใช่ข้าขอโทษที่ข้าใช้งานพวกเจ้าหนักเกินไปทำพวกเจ้าอย่างเหี้ยขาดข้าขอโทษ
หลังจากนั้นอาณาจักรแห่งนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ไหนหลาน ได้ฟังเรื่องนี้แล้วมีข้อคิดอะไรบ้าง
ถ้าหนูเป็นขุนนางพวกนั้น หนูจะไม่กดขี่ข่มเหงพวกชาวบ้านเลยค่ะ หนู จะตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเองอย่างดีที่สุดอย่างที่คุณตาเคยสอนเอาไว้ว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ
ครับ
จากเรื่องที่ได้เล่าไปแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าเราจะฐานะแบบไหน เราก็ไม่ควรที่จะดูถูกคนคนอื่น เราทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เราจึงควรเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน และไม่ดูถูกหรือเหยียดกันเอง เพราะเราทุกคนมีสิทธิที่เท่าเทียมกันในสังคม
ขอบคุณที่รับชมละครเรื่องเรื่องเล่าของคุณตาครับ ขอบคุณครับ
จบแล้ว